บอกว่า 36 สัปดาห์แล้วค่ะ ยังขับรถไปทำงานเองนะคะ อันตรายไหมนะคะ ก็คือในเรื่องของการขับรถในช่วงตั้งครรภ์เนี่ยถามว่าอันตรายมากน้อยแค่ไหน จริงๆแล้วค่ะ ปัญหามันก็คือเรื่องของสรีระของร่างกายในการขับรถ คือเรามีท้องที่ค้ำอยู่กับพวงมาลัยนะคะ ซึ่งตรงนี้ถามว่าอันตรายที่จะเกิดขึ้นนะมันเกิดจากอะไร ก็คือเกิดจากการที่เราค่ะอาจจะเหยียดขานะคะ ไปเหยียบคันเร่งหรือไปเหยียบเบรกนะคะ ได้ไม่เต็มฝ่าเท้า แล้วก็ในกรณีที่เกิดสมมติว่ามีอะไรที่เป็นแบบฉุกเฉิน อย่างเช่น ต้องหลบรถหลบคนหรือว่ามีสุนัขวิ่งตัดหน้ารถอะไรแบบนี้บางครั้งค่ะสรีระของเราค่ะที่ไม่เหมือนเดิม มันจะทำให้เราควบคุมทิศทางนะคะของรถเนี่ยได้ไม่ได้เหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นถามว่าประเด็นว่าจะขับรถได้ถึงเมื่อไหร่เนี่ย อันเนี้ยหมอบอกเลยนะว่าจริงๆคือต้องพิจารณาที่คุณแม่แต่ละคนจริงๆ ว่าตัวเราเองน่ะรู้สึกว่าเรายังขับไหวหรือเปล่า แล้วเรายังสามารถ control ตัว hand ตัวพวงมาลัย แล้วก็สามารถที่จะเหยียบ คันเร่ง หรือว่าเหยียบเบรกเนี่ยได้เต็มฝ่าเท้าเป็นปกติไหมนะคะ รวมทั้งทัศนวิสัยในเรื่องของการขับรถด้วยก็แล้วกันเนาะ ไม่ได้บอกว่าคนท้องขับรถแล้วจะเกิดอุบัติเหตุหรือว่าจะเป็นอันตรายนะคะ เพราะว่าการที่จะเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดอันตรายขึ้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีปัจจัยแวดล้อมหลายอย่างนะ ก็ต้องขึ้นกับคุณแม่แต่ละคนเป็นหลักก็แล้วกัน เพราะว่าจะมาบอกว่าห้ามขับเลยเนี่ยบางครั้งมันก็พูดยาก เพราะว่าหมอรู้ว่าคุณแม่หลายท่านก็จำเป็นที่จะต้องขับรถอะคือเราใช้ชีวิตประจำวันนะคะ เรายังไม่ได้อยู่บ้านเฉยๆ เราก็จำเป็นจะต้องขับรถเพื่อไปทำธุระหรืออาจจะต้องไปทำอะไรบางอย่างที่ต้องมีการขับรถ เพราะฉะนั้นค่ะ ก็เอาเป็นว่าถ้าคุณแม่ท่านไหนที่ตั้งครรภ์อยู่แล้วจำเป็นจะต้องมีการขับรถยนต์ ก็ขอให้ขับด้วยความระมัดระวังนะคะอย่าใช้ความเร็วเยอะนะคะ แล้วก็พยายามขับช้าๆ แล้วก็พยายามเรียกว่าระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุก็แล้วกัน แล้วก็คาดหวังว่าจะไม่มีท่านไหนนะคะ มีปัญหาจากการขับรถยนต์เนาะ แต่ว่าถ้าพูดถึงว่าการคาด belt อ่ะจะมีผลกระทบอะไรกับลูกในท้องไหมนะคะ คือโดยปกติค่ะ การคาดเข็มขัด safety belt เนี่ย เวลาที่เราคาดเนี่ยมันจะมี2เส้น ก็คือเส้นที่พาดจากบ่าคนขับก็ต้องพาดจากทางนี้เนาะ พาดจากบ่าเส้นหนึ่งแล้วก็พาดที่หน้าท้องเราเส้นหนึ่ง ทีนี้เวลาที่เราตั้งครรภ์เนี่ย วิธีการคาดเข็มขัดนิรภัยที่ถูกต้องนะคะ ก็คือเส้นที่ พาดผ่านหน้าอกก็ต้องพาดผ่านหน้าอกนั่นแหละ แต่เส้นที่พาดผ่านท้องเนี่ยเราจะแนะนำให้พาดผ่านบริเวณใต้สะดือนะคะ พาดผ่านใต้สะดือ ไม่ใช่มาค้ำที่ ไม่ใช่มาค้ำเหนือสะดือ อันนี้นึกภาพตามได้อยู่เนาะคือตัวที่พาดหน้าอกเนี่ยก็พาดปกติ แต่เส้นที่พาดบริเวณกลางลำตัวเนี่ยเราจะต้องให้ตัวพาดเนี่ยต่ำกว่าสะดือนะคะ ให้มาพาดที่บริเวณท้องน้อย อันนี้จะเป็นตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุดนะคะ แรงกดทับของตัวเข็มขัดนิรภัยอ่ะมันไม่ได้กดไปถึงตัวเด็กอยู่แล้ว คือมันเป็นไปไม่ได้อะค่ะ อันนี้ต้องบอกก่อนไม่ได้มีผลอะไรขนาดนั้น เพียงแต่ว่าการคาดเข็มขัดในตำแหน่งที่ไม่ถูกต้องเนี่ย มันอาจจะทำให้คุณแม่มีการเจ็บที่บริเวณผิว ของท้องเรานะคะ แล้วก็จะทำให้เรารู้สึกอึดอัด แล้วก็เคลื่อนไหวตัวลำบากในช่วงที่ขับรถเท่านั้นเองนะคะ เอาเป็นว่าก็ขอให้ปลอดภัยทุกๆท่านเลยก็แล้วกันค่ะ